เคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมบางคนไปที่ไหน ก็มีแต่คนรักคนอยากเข้าใกล้ในขณะที่บางคนพยายามเท่าไหร่ ก็ยังดูเหมือนไม่มีใครสนใจเลย จริงๆ แล้วมันมีเคล็ดลับบางอย่างที่คนเหล่านี้ใช้กันและวันนี้ผมจะมาแชร์ให้คุณฟังแบบหมดเปลือก ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ใครๆ ก็รักแค่ปรับสิ่งเหล่านี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันที ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง มีน้ำใจและพร้อมช่วยเหลือ คนที่ได้รับความรักจากผู้อื่นเสมอมักเป็นคนที่รู้จักให้ก่อนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งการ ให้ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การให้เงินทองหรือสิ่งของแต่หมายถึงการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆที่สร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้าง หนึ่งจุดหนึ่ง น้ำใจเล็กๆที่สร้างความประทับใจใหญ่หลวง บางครั้งการช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตแค่การเปิดประตูให้คนที่ถือของหนักการช่วยอธิบายงานให้เพื่อนร่วมงานการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างหรือแม้แต่รอยยิ้มที่จริงใจก็สามารถสร้างความประทับใจและทำให้คนรู้สึกดีกับเราได้ หนึ่งจุดสอง ช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน คนที่ใครๆก็รักมักจะมีจิตใจเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนไม่ใช่เพราะต้องการให้ใครมาชื่นชม แต่เพราะพวกเขามีความสุขที่ได้ทำดีสิ่งนี้ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ หนึ่งจุดสาม การให้ที่สร้างคุณค่าทางใจ บางครั้งคนรอบตัวเราอาจไม่ได้ต้องการสิ่งของหรือเงินทองแต่ต้องการแค่ ความเข้าใจ และกำลังใจ การพูดปลอบใจใครสักคนที่กำลังท้อแท้การอยู่เคียงข้างเพื่อนในวันที่เขาล้มหรือแม้แต่การให้คำแนะนำที่ดีในเวลาที่เหมาะสมล้วนเป็นการให้ที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดสี่ การช่วยเหลือที่เหมาะสมไม่ใช่การทำให้เสียคน การช่วยเหลือที่ดีควรเป็นการช่วยให้เขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ไม่ใช่ช่วยจนทำให้เขาพึ่งพาเรามากเกินไปเช่นแทนที่จะให้เงินกับเพื่อนที่มีปัญหาทางการเงินบ่อยๆลองให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบริหารการเงิน หรือช่วยหาวิธีสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้เขา หนึ่งจุดห้า น้ำใจสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี การมีน้ำใจไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนอ่อนแอแต่กลับทำให้เราเป็นที่รัก และได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเมื่อเราให้สิ่งดีๆออกไปสิ่งดีๆจะกลับมาหาเราเสมอคนที่มีน้ำใจมักจะเป็นที่จดจำ และเมื่อถึงวันที่เราต้องการความช่วยเหลือเราก็จะได้รับการตอบแทนโดยธรรมชาติ การมีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นที่รักของทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตแค่ช่วยเหลือในสิ่งที่ทำได้แสดงความจริงใจและทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็รักครับ ข้อ สอง เป็นผู้ฟังที่ดี หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของคนที่ใครๆก็รักคือการเป็นผู้ฟังที่ดีหลายคนคิดว่าการพูดเก่ง จะทำให้คนชอบแต่ความจริงแล้วคนที่สามารถรับฟังผู้อื่นได้อย่างตั้งใจและจริงใจต่างหากที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหาเมื่อเรารับฟังอย่างแท้จริงเราจะเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของอีกฝ่ายมากขึ้น ทำให้เขารู้สึกสบายใจและไว้วางใจเรา การเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ใช่แค่การนั่งเงียบๆและปล่อยให้อีกฝ่ายพูดไปเรื่อยๆแต่คือการฟังอย่างมีส่วนร่วมแสดงออกว่า เราสนใจในสิ่งที่เขาพูดเช่นการสบตาพยักหน้าหรือถามกลับในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อแสดงว่า เรารับรู้และเข้าใจสิ่งที่เขากำลังสื่อสารคนที่มีเสน่ห์ และเป็นที่รักมักไม่พูดแทรกหรือรีบตัดสินเรื่องราวของผู้อื่น แต่จะให้โอกาสอีกฝ่ายพูดจนจบและพยายามเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น นอกจากนี้การฟังที่ดีไม่ได้หมายความว่า เราต้องเห็นด้วยกับทุกเรื่องแต่คือการให้เกียรติความคิดเห็นของอีกฝ่ายแม้ว่า เราจะมีมุมมองที่ต่างออกกันคนที่สามารถฟังโดยไม่รีบโต้แย้งหรือแสดงความไม่พอใจจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจพูดคุยด้วยยิ่งเราฟังมากขึ้นเราก็จะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นและเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการใครสักคนมารับฟังเราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมา สุดท้ายแล้วคนที่เป็นผู้ฟังที่ดีจะได้รับความรักและความเคารพจากคนรอบข้าง โดยธรรมชาติเพราะทุกคนต้องการคนที่เข้าใจพวกเขาและถ้าคุณสามารถเป็นคนนั้นได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนคุณก็จะเป็นที่รักของทุกคนครับ สาม มีอารมณ์ขันและสร้างบรรยากาศที่ดี คนที่มีอารมณ์ขันและสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีได้มักเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะพวกเขาทำให้ชีวิตของคนรอบข้างสดใส และเต็มไปด้วยพลังบวกความสามารถในการทำให้คนหัวเราะหรือรู้สึกผ่อนคลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราเป็นที่รักโดยธรรมชาติแต่การมีอารมณ์ขันที่ดีไม่ได้หมายถึงการเล่นมุกตลอดเวลาหรือพยายามทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นในการสนทนาสิ่งสำคัญคือการใช้ความสนุกสนานอย่างเหมาะสม และทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี อารมณ์ขันที่ดีควรเป็นมุกที่เบาสมองไม่ทำให้ใครรู้สึกอึดอัด หรือลำบากใจเช่นการแซวตัวเองเล็กน้อยหรือการพูดเรื่องขำขันที่ทุกคนสามารถสนุกไปด้วยกันได้ไม่ใช่การล้อเลียนคนอื่นในทางที่อาจทำให้เขาเสียความมั่นใจนอกจากนี้การรู้จักจังหวะ และสถานการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าทุกเวลาจะเหมาะกับการเล่นมุกบางครั้งความเงียบหรือการพูดให้กำลังใจอาจเหมาะสมกว่าการสร้างเสียงหัวเราะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่มีอารมณ์ขันเป็นที่รักคือพวกเขาทำให้คนอื่น รู้สึกสบายใจแม้ ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดคนเหล่านี้มักจะหาทางเปลี่ยนบรรยากาศให้เบาลงทำให้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขเมื่ออยู่ด้วยกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มีอารมณ์ขันและสร้างบรรยากาศที่ดีจึงมักได้รับความรักและความนิยมจากผู้คนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับ สี่ เป็นตัวของตัวเองแต่ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง การเป็นตัวของตัวเองคือเสน่ห์ที่แท้จริงของแต่ละคน คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจคนอื่นแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำตัวโดดเด่นเกินไปจนดูเหมือนโต๊ะองค์การเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง พวกเขารู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์และคนรอบข้างโดยไม่เสียความเป็นตัวเอง สิ่งสำคัญคือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหมายถึงการรู้จักพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แต่ไม่ฝืน หรือเสแสร้งเพื่อให้คนอื่น ยอมรับคนที่มีความมั่นใจและจริงใจมักจะได้รับความรักจากผู้อื่น เพราะพวกเขาดูเป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือไม่ใช่คนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อเอาใจทุกคน อย่างไรก็ตามการเป็นตัวของตัวเองต้องมาพร้อมกับการเคารพ และให้เกียรติผู้อื่น คนที่พูดแต่เรื่องของตัวเองสนใจแต่ความต้องการของตัวเองหรือพยายามทำให้ทุกคนต้องคล้อยตามความคิดเห็นของตนเองมักจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดและไม่อยากเข้าใกล้ในทางกลับกันคนที่รู้จักฟังเข้าใจมุมมองของคนอื่น และปรับตัวให้เหมาะสม โดยไม่สูญเสียตัวตนจะเป็นที่รักของทุกคน สุดท้ายแล้วความสมดุลระหว่างการเป็นตัวเองกับการให้ความสำคัญกับผู้อื่น คือกุญแจสำคัญคนที่รู้จักรักษาตัวตนของตัวเองขณะเดียวกันก็เปิดใจรับฟังและให้เกียรติคนรอบข้างจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และให้ความรักโดยธรรมชาติครับ ห้า รู้จักให้เกียรติและเคารพผู้อื่น การให้เกียรติและเคารพผู้อื่นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของคนที่ใครๆก็รักเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ดูถูก หรือทำให้ตนเองรู้สึกด้อยค่าคน ที่ได้รับความรักจากผู้อื่นมักเป็นคนที่รู้จักปฏิบัติต่อทุกคนอย่างให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือแม้แต่คนแปลกหน้าเพราะพวกเขาเข้าใจว่าความเคารพเป็นสิ่งที่ต้องให้ก่อน จึงจะได้รับกลับมา การให้เกียรติไม่ได้หมายถึงการพูดเพราะหรือมีมารยาทเท่านั้นแต่รวมถึงวิธีปฏิบัติต่อผู้อื่น เช่นการไม่พูดจาดูถูกไม่ตัดสินคนอื่น จากภายนอกและไม่แสดงท่าทีว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่น นอกจากนี้ยังรวมถึงการเคารพความคิดเห็นของคนอื่นแม้ว่าจะเห็นต่างกันก็ตามคนที่รู้จักฟังและเข้าใจว่าทุกคนมีมุมมองของตัวเองจะได้รับความชื่นชม และความรักจากคนรอบข้าง อีกสิ่งที่สำคัญคือการให้เกียรติแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการกล่าวคำขอบคุณเมื่อมีคนช่วยเหลือการไม่ขัดจังหวะเวลาคนอื่น พูดหรือการไม่เอาความผิดพลาดของคนอื่นมาล้อเลียนเพื่อความสนุกสนานสิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่สามารถสร้างความประทับใจ และทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ สุดท้ายคนที่ให้เกียรติและเคารพผู้อื่น จะได้รับสิ่งเดียวกันกลับมาเสมอ เพราะเมื่อเราปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างดีคนอื่น ก็จะปฏิบัติต่อเราเช่นเดียวกันและนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ให้ความเคารพต่อทุกคน จึงเป็นคนที่ใครๆก็รักครับ ห้า ความซื่อสัตย์และความจริงใจ คนที่มีความซื่อสัตย์และความจริงใจมักได้รับความรักและความเชื่อมั่นจากคนรอบข้าง เพราะพวกเขาเป็นคนที่เปิดเผย และไม่ปิดบังสิ่งที่คิดหรือรู้สึกทำให้คนที่อยู่ใกล้รู้สึกไว้วางใจ และมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ทำให้ผิดหวังความซื่อสัตย์ไม่จำเป็นต้องแสดงออกผ่านคำพูดเสมอไปแต่มันสามารถแสดงออกผ่านการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความโปร่งใสในทุกสถานการณ์ การมีความซื่อสัตย์หมายถึงการทำสิ่งต่างๆด้วยความรับผิดชอบ และไม่หลอกลวงแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากคนที่ซื่อสัตย์ จะไม่โกหกหรือหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่ยากแต่จะพูดความจริงตามที่มันเป็นแม้ว่าความจริงนั้นจะทำให้ตนเองหรือผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจในบางครั้ง การแสดงความจริงใจและความซื่อสัตย์จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยั่งยืน เพราะทุกคนต้องการคนที่สามารถไว้วางใจได้คนที่ซื่อสัตย์และจริงใจมักจะได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนรอบข้างเสมอและพวกเขาจะไม่ต้องกังวลเรื่องการรักษาภาพลักษณ์หรือการหลอกลวงใครเพราะทุกอย่างที่พวกเขาทำมาจากความจริงใจที่บริสุทธิ์ สุดท้ายการเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจจะทำให้คนอื่น รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เพราะพวกเขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนเหล่านี้จะยังคงยืนหยัดอยู่ข้างเราเสมอครับ หก มีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวก คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกเพราะความคิดบวกสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีและส่งเสริมให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เมื่อเราเผชิญกับปัญหาหรือความยากลำบากก่อคนที่มองโลกในแง่บวกจะมองหาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาหรือความเครียดพวกเขาจะสามารถมองเห็นโอกาสในทุกอุปสรรคและพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น การมีทัศนคติที่ดีไม่ได้หมายถึงการมองข้ามปัญหาหรือความยากลำบากแต่คือการเลือกที่จะมองหาวิธีแก้ไข และการเติบโตจากสถานการณ์นั้นๆ การคิดบวกช่วยให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ด้วย นอกจากนี้คนที่มีทัศนคติบวกจะกระตือรือร้น และมีพลังบวกที่ติดตัวไปในทุกที่เมื่อเรามองโลก ในแง่ดีเราจะส่งพลังนี้ไปให้กับคนรอบข้าง และทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความหวัง และความสนุกสนานความคิดบวก สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้ และสามารถพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น สุดท้ายแล้วคนที่มองโลกในแง่บวกไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่ยังช่วยให้คนอื่นรอบข้างรู้สึกดี และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ครับ เจ็ด เคารพความแตกต่างและเปิดใจรับความหลากหลาย คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่เคารพในความแตกต่าง และยอมรับความหลากหลายของผู้อื่น พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีพื้นฐานความคิดและมุมมองที่แตกต่างกันบางคนอาจมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง หรือมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน แต่การเคารพในความแตกต่างเหล่านี้ จะทำให้เราเป็นคนที่เปิดกว้างและเข้ากับคนได้ง่ายขึ้น การยอมรับความหลากหลายไม่ใช่แค่การไม่ตัดสิน หรือวิจารณ์คนอื่น จากความแตกต่างที่เห็นแต่ยังหมายถึงการให้เกียรติ ในการแสดงออกถึงตัวตนของแต่ละคนเช่นการยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างการฟังโดยไม่ตัดสิน และการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีเสียงในเรื่องต่างๆ โดยที่ไม่รู้สึกว่าใครสำคัญกว่ากัน คนที่สามารถเปิดใจรับความแตกต่างได้มักจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะพวกเขาจะไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแปลกแยกหรือไม่เหมาะสมในสังคม แต่จะให้ความรู้สึกยอมรับและมีความหมายกับทุกคนการที่เราสามารถเข้ากับคนได้หลากหลายกลุ่ม และมีมุมมองที่เปิดกว้างจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ สุดท้ายความสามารถในการเคารพ และรับความแตกต่างนี้ จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน ในระยะยาว เพราะเราสามารถเห็นคุณค่าในความหลากหลายของคนอื่น และสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากการเปิดใจรับสิ่งต่างๆที่แตกต่างออกไปครับ แปด รู้จักให้อภัยและปล่อยวาง คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่รู้จักให้อภัยและปล่อยวางไม่ยึดติดกับความผิดพลาด หรือความโกรธเคืองในอดีตพวกเขาเข้าใจว่าในชีวิตนี้ทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้และการเก็บความโกรธ หรือความแค้นเอาไว้ในใจเพียงอย่างเดียว จะทำให้เราต้องแบกรับภาระหนักทั้งทางอารมณ์และจิตใจ การให้อภัยไม่จำเป็นต้องหมายถึงการยอมรับหรือเห็นด้วยกับการกระทำของผู้อื่น แต่เป็นการเลือกที่จะปล่อยให้สิ่งที่ผ่านมาได้ผ่านไปเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขมากขึ้น คนที่ให้อภัย จะมีความสงบในใจไม่ต้องถูกควบคุม ด้วยความเครียดหรือความรู้สึกไม่ดีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การปล่อยวางทำให้เรามีพื้นที่ในจิตใจที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และมองหาวิธีการที่ดีในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น คนที่รู้จักปล่อยวางไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดจากเรื่องเก่าๆตลอดไปพวกเขาจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ โดยไม่ถูกผูกมัดกับอดีตและสามารถสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มีความสุขและเต็มไปด้วยความเข้าใจ การให้อภัยและปล่อยวางยังเป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งภายในตัวเรา เพราะการเลือกที่จะไม่ให้ความโกรธ หรือความเครียดมาครอบงำชีวิตทำให้เรามีความสุขและสามารถไปต่อได้ โดยไม่ต้องแบกรับความหนักใจคนที่มีทัศนคติแบบนี้จะได้รับความรักและการเคารพจากคนรอบข้างเสมอครับ เก้า แสดงความขอบคุณและให้ความสำคัญกับผู้อื่น คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่รู้จักแสดงความขอบคุณและให้ความสำคัญกับผู้อื่น พวกเขาไม่ลืมที่จะขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือหรือเมื่อมีคนทำสิ่งดีๆให้พวกเขาเข้าใจว่าการแสดงความขอบคุณเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้คนอื่นรู้สึกว่าความพยายามและการช่วยเหลือของพวกเขามีคุณค่า การแสดงความขอบคุณไม่ได้หมายถึงแค่การพูดคำว่า ขอบคุณ เท่านั้นแต่ยังหมายถึงการแสดงออกถึงความรู้สึกดีใจและชื่นชมในสิ่งที่คนอื่นนอทำให้เราเช่นการเขียนข้อความขอบคุณหรือแม้กระทั่งการแสดงความรู้สึกผ่านการกระทำที่ตอบแทนเมื่อคนรู้สึกว่าตนเองได้รับความขอบคุณจริงใจจะทำให้ความสัมพันธ์กับเรากลายเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและยั่งยืน นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับผู้อื่น ยังหมายถึงการใส่ใจ ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือการให้คำชมในสิ่งดีๆที่ผู้อื่น ทำแม้กระทั่งการรับฟังสิ่งที่คนอื่นพูดอย่างตั้งใจการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีความหมายและสำคัญ ทำให้พวกเขารู้สึกอยากอยู่ใกล้และให้ความรักกับเรามากขึ้น สุดท้ายการแสดงความขอบคุณและให้ความสำคัญกับผู้อื่น ไม่เพียงแต่จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ยังทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากช่วยเหลือและอยู่ใกล้เพราะพวกเขารู้ว่า เราซาบซึ้งในความช่วยเหลือและความดีของพวกเขาครับ สิบ มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในสิ่งที่ทำ คนที่ใครๆก็รักมักเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในสิ่งที่ทำพวกเขาไม่กลัวที่จะทำงานหนัก และยอมรับความท้าทาย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการศึกษาหรือการพัฒนาตัวเองคนที่มุ่งมั่น จะมีความตั้งใจที่แน่วแน่ และไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคพวกเขามักจะทำงานอย่างเต็มที่และใช้ความสามารถของตัวเองอย่างคุ้มค่า การทุ่มเทในสิ่งที่ทำไม่เพียงแต่ทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดีแต่ยังแสดงให้คนรอบข้างเห็นถึงความทุ่มเทและความจริงจังของเรา ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกถึงความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ และไม่มีวันยอมแพ้ความพยายามและความมุ่งมั่นเหล่านี้จะสร้างความเคารพจากผู้อื่น และทำให้คนรอบข้างอยากสนับสนุนเราในทุกขั้นตอน สุดท้ายคนที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทมัก จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ และได้รับความรักจากคนรอบข้าง เพราะพวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และทำให้ทุกคนเห็นว่าเมื่อเราทำอะไรด้วยใจ และความพยายามความสำเร็จก็จะตามมาเสมอครับ ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบครับ หวังว่าแนวทางที่เราพูดถึงในวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมคนที่ใครๆก็รักมักมีคุณสมบัติที่ดีและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ได้หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตครับ